ขณะนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นเร่งมืออย่างเต็มที่ในการที่จะซ่อมบ้านให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะบ้านที่เสียหายทั้งหลังนะคะจำนวน เจ็ดสิบเก้า หลังด้วยกันค่ะโดยเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาได้มีการลงเสาเอกและเริ่มก่อสร้างบ้านแล้วนะคะโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหกเดือนค่ะก็จะแล้วเสร็จค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งมือในการก่อสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังพลุระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะหลังจากเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาได้เริ่มลงเสาเอกเสาแรกในการเริ่มก่อสร้างบ้านหลังแรกจำนวนสองคูหาในลักษณะบ้านหนึ่งชั้นครึ่งของบ้านเลขที่ สิบแปดทับหนึ่ง และ สิบแปดทับสอง นะคะโดยจังหวัดนราธิวาสนั้นจะก่อสร้างระยะแรกจำนวนหกหลังนะคะเนื่องจากว่ามีความพร้อมด้านเอกสารและผู้ประสบภัยนั้นยินยอมให้มีการดำเนินการก่อสร้างก่อนจะทยอยก่อสร้างเพิ่มค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่ไข่แดงใกล้จุดเกิดเหตุจำนวนเจ็ดสิบห้าแปลงนะคะที่ได้ถมดินไว้หมดแล้วค่ะโดยลักษณะของบ้านที่สร้างใหม่นั้นจะเป็นบ้านชั้นครึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะงบประมาณต่อหลังนั้นประมาณ เก้าแสน บาทรวมเจ็ดสิบเก้าหลังค่ะ โดยชาวบ้านที่บ้านเสียหายทั้งหลังและอยู่ระหว่างการก่อสร้างหลังแรกบอกว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ทางการนั้นเข้ามาเริ่มสร้างบ้านให้แล้วค่ะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นต้องไปอยู่ที่บ้านเช่านะคะและไม่มีรายได้เพราะว่าบ้านที่เปิดเป็นร้านค้าเสียหายทั้งหมดค่ะ
ก็รายได้เดี๋ยวนี้ก็มาจากของบริจาคของประชาชนแล้วก็ทำพอพอแล้วก็ วันนี้คนมันช่วยแบบนี้นะกินได้ทุกวันนี้ ก็ไม่มีรายได้จริงๆด้วย ก็ ก็ประมาณหกเดือน ถ้าจะเสร็จก็ประมาณกุมภาเนี่ยนะกุมภามีนาเนี่ยมันเสร็จ ก็เริ่มก็โอเคก็มีความดีใจหน่อยแฟนก็มีแฟนอยู่นี่ก็มีกำลังใจแล้วแฟนอยู่นี่ แกว่าโอ้บ้านแกจะสร้างแล้วโอเคก็บอกโอเค
อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าในพื้นที่โซนไข่แดงได้มีการปรับสภาพพื้นที่แล้วแต่สำหรับนายละลีบูโดซึ่งบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุห่างออกมาไม่กี่ก้าวยังต้องอาศัยเงินออมของตัวเองออกไปพลางก่อนนะคะเพื่อซ่อมแซมบ้านสองชั้นเพราะกว่าสองเดือนแล้วที่เขาและครอบครัวนั้นต้องไปอาศัยบ้านเช่าค่ะ นายละลีบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เคยได้เข้าประชุมรับฟังความคิดเห็นในการปรับผังเมืองใหม่ของตลาดมูโนะและได้เลือกแบบแปลนบ้านตามที่เจ้าหน้าที่โยธาธิการเสนอมาเพราะโครงสร้างบ้านของเขาเสียหายเกือบทั้งหมดและอาจต้องทุบทิ้งสร้างใหม่แต่ปรากฏว่ามีการทำประกันไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการช่วยเหลือของรัฐทั้งๆที่วงเงินคุ้มครองแทบไม่เพียงพอกับการสร้างบ้านใหม่นะคะจึงอยากให้รัฐนั้นทบทวนเกณฑ์การช่วยเหลือเพราะว่ามีชาวบ้านอีกกว่า ยี่สิบสี่ หลังที่เผชิญปัญหาแบบเดียวกันค่ะ
มันไม่พอแกให้อ่ะ ประกันให้ไม่พอ นั่นแหละแล้วแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนอ่ะจะสร้างนี่ ค่าจ้างในช่างนี้สี่ร้อยแล้ว สี่แล้วปะ แล้วซื้อของอีกอ่ะ ซื้อปูนอะไรนี่ทุกอย่างต้องซื้อหมดเลยบ้านเราก็ต้องกินต้องนอน ตอนนี้ไม่ยังไม่ได้ทำงานอะไรสัก สักอย่างเลย
อย่างไรก็ตามนะคะ สภาพโดยรวมของบ้านเรือนและร้านค้าต่างๆใกล้จุดเกิดเหตุแม้บางส่วนจะถูกปรับสภาพหรือรื้อบ้านออกไปบ้างแล้วแต่ยังมีอีกหลายสิบหลังที่ยังอยู่ในสภาพไม่ต่างไปจากวันแรกแม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดมากว่าสองเดือนแล้วค่ะเนื่องจากเจ้าของนั้นยังไม่มีเงินมารื้อเศษซากที่พังเสียหายและบางหลังนั้นอาจต้องรื้อทิ้งทั้งหมดนะคะ โดยจากข้อมูลสรุปสถานการณ์ของจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนพบนะคะว่าได้มีการดำเนินการซ่อมแซมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก หลังและยังอยู่ระหว่างการดำเนินการถึง สามร้อยยี่สิบเอ็ด หลังและยังไม่ได้ดำเนินการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หลังโดยแบ่งเป็นพื้นที่บ้านเสียหายทั้งหมดรวม เจ็ดสิบเก้า หลังนะคะถมดินแล้วจำนวน สามสิบ หลังค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะเร่งซ่อมแซมบ้านให้กับชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะบ้านที่จะต้องมีการสร้างใหม่ทั้งหลังจำนวน เจ็ดสิบเก้า หลังนะคะซึ่งในเฟสแรกนั้นจะมีการดำเนินการรวมทั้งสิ้น หก หลังด้วยกันค่ะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ